บักหล่า โธ่ พุ่นน่ะ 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 บิ๊กขี้คร้าน โธ่ พุ่นน่ะ สองแขนก็ยาว สองขาก็ยาว โตโตไม่แม่เบิ่งเบิ่ง มาดา โอ้ย มื้อนี้มาอ้อนแม่โต กำเป่งแป้งมาอ้อนแม่มื้อนี้ โธ่ วันนี้ไปทำอะไรผิดมา บอกมาสิทำไมหนูมาอ้อนแม่จังเลย วันนี้เราทำอะไรผิดมาลูก นั่น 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 โธ่ โธ่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โธ่ เวียกงานการบ่สร้างนี่ นี่ เอ๊ เป็นแปลกๆ เป็นแปลกๆ ไว้วันนี้เป็นแปลกๆอะเตอะเตอะวันนี้เป็นแปลกๆ คุณน่ะ คุณน่ะ แน่ แน่ ไม่ลูบ ลูกก็ลูบเองโธ่ วันนี้เป็นแปลกๆ คุณน่ะ อะเจ้า อะ อาจารย์ไหนล่ะบัดนี้ฮะ โธ่ อันน่าทำอะไรมาวันนี้บอกแม่มาซะโดยดีเด้อน่ะ ไม่ลูบหัวนะ วันนี้หนูทำเอง หนูทำเอง นั่น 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 เด้อเธอเธอนั่นเด้อ มาพูดให้ฟังก่อนวันนี้มาพูดให้ฟังหนูไปทำอะไรมาลูกวันนี้ หืม เออวันนี้หนูไปทำอะไรมาลูก รับสารภาพมาดีๆ วันนี้ไปทำอะไรมา วันนี้แม่บอกให้บอกให้อยู่บ้านไม่ได้อยู่ใช่ไหม หนูไปเลาะมาใช่ไหมวันนี้ หนูได้อะไรมาวันนี้หืม หนูได้อะไรมาไหมลูก นั่นเอ้ย อันนั้นนี่ตาสมตาหวาน นี่อาตาสมตาหวาน นี่อาหูดิกดุกดิกดิกดุกดิกดุกดิกดุกดิกเก่งหางเก่งหางดิกดิกเก่งหางเก่งหางดิกดิกนี่อาตาสมตาหวานอาเจออาเจออาเจออันแน่ อันแน่ วันนี้วันนี้อาหูติงติงละอาหูติงติงนั่น วันนี้ทำอะไรมา อูกำปิงเปง ทำอะไรผิดมา พริกขนาดไหนแม่กะฮักขี้แก้วอาเจ้า หนูทำอะไรก็ไม่เคยผิด แม่ไม่เคยว่าหนูเลยนะ เนี่ยก็หนูทำตาอย่างนี้ทำหน้าตาอย่างนี้เนี่ยอันหน้าดักหน้าดักหน้าดักตลอดเลย อะแม่ก็ใจสลายหมดเลยก็หนูทำตัวอย่างนี้เดี๋ยอันนั้นดักนั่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 นดักอืมตุงติงตุงติงตุงติงอะตะตุงติงตุงตะตุงติงนั่นเน่นั่นเน่นั่นเน่ อะจบตาแม่หน่อยอะแกงหางแกงหางดิกดิกอะแกงหางแกงหางดิกดิกนั่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อืมพุ่นน่ะอะแกงหางแกงหางดิกดิกเน่เน่โอ้ย อืมนั่น อ่าอันนี้อืม ทำเป็นแป้งของข่อยมื้อเนี่ย